เนี่ยจะปักเทียนไม่ได้ปักสักทีหนึ่งเค้กหยดเป็นทางแล้วเนี่ย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับ มาเป่าด้านใน
Thank you ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ไอ้นี่ของแท้ปะเนี่ย
คงได้สิ King Power จ้ะ
หนูไม่ได้ ปอไม่ได้
ไม่ได้อะไรล่ะ
ซื้อขนาดนี้ต้องเป็นแฟนหนูแล้วนะ
ซื้อไปแล้ว
ปอ อรรณพเซอร์ไพรส์วันเกิดแจ็คกี้ชาคลีนซื้อกระเป๋าแบรนด์หรูลั่นซื้อให้ขนาดนี้ต้องเป็นแฟนหนูแล้วนะมันชักจะยังไงยังไงแล้วสำหรับคู่นี้นักแสดงสาวอารมณ์ดีแจ็คกี้ชาคลีนกับนักร้องหนุ่มเอวพริ้วปอ อรรณพหลังจากที่ชาวเน็ตเชียร์ให้ทั้งคู่ได้เป็นแฟนกันเพราะเห็นเคมีเข้ากันของทั้งคู่จะล่าสุดมีโมเมนต์มาให้แฟนๆได้กรี๊ดกร๊าดกันอีกแล้วเมื่อหนุ่มปอ อรรณพขับรถไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแจ็คกี้ถึงหน้าบ้านที่นอกเหนือจากจะมีเค้กและร้องเพลง Happy Birthday แล้วแจ็คกี้ถึงกับตกใจหนักมากเพราะว่าปอ อรรณพซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เป็นของขวัญวันเกิดด้วยราคาที่แพงด้วยฝ่ายชายเขาใส่ใจสุดๆจำได้ว่าแจ็คกี้อยากได้กระเป๋าใบนี้มานานแล้วชอบความสองเสียงของทั้งคู่ที่คุยกันหนุ่งหนิงเอามากๆแจ็คกี้ปอและประโยคสุดท้ายในคลิปสุดฟินเมื่อแจ็คกี้พูดว่าซื้อให้ขนาดนี้ต้องเป็นแฟนหนูแล้วนะหลังจากที่โพสต์คลิปนี้ลงไปเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่โอ๊ยฉันตกข่าวอะไรไปมันเกิดอะไรขึ้นไว้เถิดนะแม่ใช่ใช่ต้องเป็นแฟนกันแล้วนะนี่คิดว่าปอจริงไหมจริงใช่ไหมเชียร์แล้วนะผิดผีนะกลางค่ำกลางคืนต้องแต่งตัวแล้วนะอุ๊ยฉันยิ้มตามแม่น้องบองไม่โสดแล้วใช่ไหมงานนี้จะรุ่นขึ้นหรือไม่ คงต้องรอฟังคำตอบจากปากของทั้งคู่เอาเองล่ะค่ะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ปักเทียนไม่ได้ปักสักทีหนึ่งเค้กหยดเป็นทางแล้วเนี่ย นี่จุดให้ดูเลย
อะไรนะ
จุดให้ดูเลย Happy birthday to you Happy birthday to you yes Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับ มาเป่าด้านในนะเดี๋ยวลมมันตี ก้มๆมา มีความสุขมากๆนะครับ
ยัง Thank you ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
แค่กล่องจริงๆหรือเปล่า
ลองดู
ไม่เอาอ่ะปอ
เอ้าแค่ซี่ของขวัญนะ
ไม่เอา
อันนี้
มันดูเหมือนมันจะไม่ใช่แค่กล่องอ่ะ
เสื้อ
แต่มันแข็งๆอ่ะ
อ่ะเราออกมาดูเสื้อหนัง
ปออย่าทำหนูดูแย่นะ
ทำไมอ่ะ
ขวัญปอมันถึงก่อนอ่ะ
อะไร ไม่เป็นไรอันนี้ซื้อไว้ตั้งนานแล้วตั้งใจว่า อยากจะให้มันเกิด ดึงดึง
อุ้ยปอทำไมซื้อให้อ่ะ
ก็เห็นเคยดูหลายรอบแล้ว ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่ง
ปอไม่ได้ฉันอับอายกับของขวัญฉันมาก
เอาเปิดเอามาดูแล้ว
ฉันดูแล้วฉันรู้แล้วมันคืออะไรฉันเปิดดูแล้วเนี่ย
ชอบไหม ใช่รุ่นที่เคยไปดูไหม
ปอมันแพงเกินไปนี่ของแท้ปะเนี่ย
คงได้สิ King Power จ้ะ
หนูไม่ได้ ปอไม่ได้
ไม่ได้อะไรล่ะ
ซื้อขนาดนี้ต้องเป็นแฟนหนูแล้วนะ
ซื้อไปแล้ว สายตาเว้าวอนนักร้องมาก